ดาราสาวหอบลูกกลับไทยหลังย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ลั่นคิดถึงที่สุด หลังยกครอบครัวย้ายตามสามีนักการทูตไปที่นครลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกาได้นานเกือบปีครึ่ง ล่าสุดคุณแม่ลูกหนึ่งคนสวยนาตาลี เดวิส ได้จังหวะเหมาะกลับมาเยี่ยมครอบครัวที่เมืองไทยแล้ว โดยกลับพร้อมน้องเบน ลูกชายวัยสองขวบ นาตาลีโพสต์ไอจีสตอรี่ขณะอยู่บนเครื่องบินกับลูกชาย แปะแคปชั่นว่า การเดินทาง ยี่สิบหก ชั่วโมงครั้งนี้ทำฉันร้องไห้โฮ ยังดีที่เบนเก่งมากๆ สุดยอดเลยลูกแม่ ก่อนจะโพสต์รูปยืนอุ้มลูกชายอยู่หน้าบ้าน พร้อมเขียนข้อความว่า สวัสดีค่ะ ไทยแลนด์ พวกเรามาแล้ว เบนเบนบินกลับบ้านกับแม่กันมาสองคนครับ อาร์คคิดถึงเมืองไทยที่สุด ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ต้อนรับการกลับมาไทยอย่างอบอุ่น